มาติดตามกันต่อในเรื่องของการศึกษากันมั่งค่ะ คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีค่ะ ก็ได้มีการจัดเสวนาศักยภาพการบริหารการศึกษาและนวัตกรรมการเรียนรู้ พร้อมกับทำข้อตกลงความร่วมมือกับสถานศึกษานำร่องพื้นที่นวัตกรรมเรียนรู้ทางเพศ 53 แห่งค่ะ โดยที่ห้องประชุมคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีค่ะ นายนันทวัฒน์เจริญวันรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ท่านก็ไปเป็นประธานเปิดการเสวนา ศักยภาพการบริหารการศึกษาและนวัตกรรมการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนตามสมรรถนะค่ะ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจิรศักดิ์แซ่โคคณบดีคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ผู้แทนจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุราษฎร์ธานีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา แล้วก็มีคณะครูอาจารย์มาร่วมกิจกรรมค่ะ โดยท่านรองผู้ว่านี่แกว่าพันนีค่ะ
อืม ครับ เกี่ยวกับการเดินหน้าการข้อจะตั้งพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาคณะอยู่ระหว่างการกลั่นกรองพิจารณาเห็นชอบในขั้นสุดท้ายนะครับเพื่อให้เกิดการส่งเสริมคิดค้น และพัฒนานวัตกรรมการเรียน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของผู้เรียนโดยการศึกษาเนี่ยมีความคล่องตัวในการบริหารจัดการและคิดค้นนวัตกรรมตอบโจทย์พัฒนาซึ่งการเสวนาครั้งนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการผลักดันในการข้อจัดตั้งพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาของจังหวัดสุราษฎร์ธานีสำเร็จโดยอาศัยความร่วมมือของสถาบันการศึกษาและสถานศึกษาในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเข้าร่วมอีกกว่า50แห่งนอกจากนี้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงนะครับนะเพื่อพัฒนาพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาโมเดลเพื่อการส่งเสริมการเรียนรู้ผู้เรียนตามท่านสมรรถนะนะครับระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีกับสถานศึกษาในจังหวัดสุราษฎร์ธานีทั้งเม็ดตั้ง53แห่งนะ
อืมค่ะ